ชาวนา ก็ทำนาไม่เคยมีแอ มันมีเพียงแต่เมฆน้อยลอยบังดวงจันทร์ แค่เพียงครู่เดียวแล้วมันก็ ลอยไปพลัน ฝนตกเท่านั้นคือแอร์ของคนทำนา มาทำอะไรมาร้องเพลงแต่เช้าเสียงก็แตก เพราะไม่สบายเป็นไข้ มาแต่งคันนา คันนาเนี่ย เมื่อปีที่แล้วอ่ะ มันหักตรงนี้แหละที่เราทำคลิปใส่แยง แล้วก็หักตรงนู้นด้วย นั่นน่ะ รั่วรั่วออก ถามว่าตรงนี้ใส่แยงตรงนี้ได้ อาหารไหมได้เยอะเลยเนี่ยเนี่ยตรงนี้แค่นี้นาดอนนะนี่ <laughs> เอาสวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ทาง Facebook ทั่วทุกสถานถิ่นที่ ทั้ง TikTok นี่คือการ แต่งคันนา มานาแต่เช้า ก็เป็นลูกชาวนาเนาะ ก็ต้องมานา นี่คือการแต่งถามว่าแต่งนี่มากี่ปีแล้วโอ้แต่งเยอะเลยทั้งรถ สีส้ม ทั้งจอบนี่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  นี่นี่ไอตัวนี้เชาะเชาะ ทั้งคนช่วยแต่งทั้งนู่นทั้งนี่ สามสิบกว่าปีแล้ว นี่ แต่งเนี่ย นู่นนู่นทานเราอยู่นู่น เราปิดทานแล้วเมื่อเช้านี้เรามาปุ๊บเรามาปิดทานปิดทานเสร็จเราก็มาจะมาดูแล เนี่ย พรุ่งนี้ กะว่าจะดันจากนู่นแล้วมา มาใส่ตรงนี้มันต่ำหน่อย ประมาณสามสิบเซน ตัวนู้นประมาณสิบเซน ทางนู้นสูงกว่าทางนี้จะต่ำกว่าน้ำก็จะเหลือเยอะ ทางนี้น้ำมันจะกักขังตัวนี้เยอะนี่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 แปลงนี้แปลงเดียวนะ ก็เลยว่าพรุ่งนี้จะให้รถสีส้มเขามาดันจากนู่นมาใส่นี่ สักห้าชั่วโมงเออ ก็ทำไมไม่ทำให้เสร็จเลยอุ้ยมีเงินที่ไหนล่ะถ้าทำเสร็จก็หลาย ก็น่าจะเป็นหมื่นทั้งจอมปลวกทั้งอะไรด้วย เอาเป็นว่าเนี่ยเราทำมาแล้วสามสิบกว่าปีนี่ จากสิบสองแปลงเหลืออยู่สี่แปลง ต่อไปในอนาคตก็คือจะทำสองแปลงนี่แปลงนี้กับแปลงนั้นในอนาคต เดี๋ยวพรุ่งนี้จะดันมาเลย ดันมาใส่นี่เสร็จแล้วดันเสร็จแล้ว ก็ให้เขาไถดะ ไถดะ <coughs> สุรินทร์บ้านฉัน จูดประ ถ้าสุรินทร์บ้านฉันนะ จูดประ เสร็จแล้วก็เอาไว้สัก เดี๋ยวเดินไปดูตรงที่จะดันด้วย ตรงนี้ก็ทั้งมือทั้งรถ นี่ น้ำมันถึงอยู่ ป่านนั้นเองก็ยังรั่วออก ไอ้ต้นนี้แหละที่เราได้ทานเอาไปขายก๋วยเตี๋ยว ขายอะไรบ้างขายอาหารตามสั่ง และอร่อยไหมล่ะบ้า ก็สิบกว่าปีแล้วเนาะ <laughs> จริงบ่ร้านคุณอยู่ที่ไหน ไปดูใน เฟซบุ๊ก เลย เข้าไปใน YouTube แล้วพิมพ์ที่สัญญาสุริยัน ท่านก็จะรู้เอง ว่าเราเป็นคนที่ไหนเนี่ยจะดันตรงนี้ ดันมานี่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  ใส่สักหน่อย ก็จะให้น้ำมันไหลมาจากทางทิศใต้ทางนู้นมานี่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  นี่เข้ามา ปลายนี้ เข้ามาแปลงนี้นี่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  ฮะ น้ำมันไหลมาจากทางทิศใต้ไปนี่ให้ไปนู่น ถ้ามันไปนี่ ตรงนี้มันมีน้ำอยู่แล้วตรงนี้มันลึกนี่นี่นี่ ของเขาน่ะ เขาไถดะหมดแล้ว แต่ของเรายังเหลือ กะว่าพรุ่งนี้แหละจะมาไถดะ ไถดะ ต้องสิบวัน ทำไมต้อง ให้ถึงสิบวันถ้ายังไม่ถึงสิบวันหญ้ามันก็ยังไม่ตาย นั่นคือเหตุผลส่วนตัวของผม ไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะ เนี่ยไถดะสิบวัน แล้วก็ มาหว่านข้าว ปั้นเลย ถ้าไม่ถึงสิบวันสามวันสี่วันคือหญ้ามันยังไม่ตายนี่นี่นี่รากมันยังไม่ตายถ้าสิบวันตาย เออเอาอย่างนี้ดีกว่านะความคิดส่วนตัวของเรา ตัวนี้ดันออกเลย นู่น รองแล้ว อ่ะขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะที่เข้ามาดูคลิปนี้ นี่คือแผนที่จะทำ พัฒนาให้มันดีขึ้น เป็นแผนของเราทำมาแล้วโอ้เยอะแยะปีเป็นสามสิบปีแล้ว ก็ได้แค่นี้แหละ เพราะเรามันลูกสาวนา มีทุนทรัพย์น้อยเอาเป็นว่าขอบคุณนะ สำหรับ เช้านี้ ที่นาดอนของเราแล้วก็ มาดูฐานด้วยฐานดับแล้ว ก็ประมาณสักสามวัน สามวันเราก็มาเอาถ่านออก เอาถ่านออกเสร็จพอดีก็ จะได้เวลาหว่านข้าวพอดีแล้วหว่านข้าววันไหนล่ะนู่นวันพฤหัสกลางเดือนมิถุนายน คือกะพอดีว่างั้นเถอะ เดือนที่เราทำนาเนี่ยนะอ่ะขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะแค่นี้ก็พอแล้ว ที่เข้ามาดูคลิปนี้ขอให้ท่านจงโชคดีเฮ้ยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ทั่วหน้าถึงตากันเด้อ สวัสดี